สวัสดีครับทางท่านนักลงทุนทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับทีมกลยุทธ์การลงทุนฝ่ายวิจัย KGI ประเทศไทยจำกัดมหาชนนะครับรายการรู้ทันหุ้น ภาคเช้านะครับวันนี้วันอังคารที่ 17 กุมภาพันธ์ 2569 เป็นวันตรุษจีนหรือว่าวันขึ้นปีใหม่ของชาวไทยเชื้อสายจีนนะครับ สำหรับเมื่อวานนี้ตลาดหุ้นไทยฟื้นตัวได้ในระดับปานกลางดีกว่าที่เราคาดไว้เล็กน้อยนะครับ เซ็นเด็กปิดบวกไป 0.54% นะครับหนุนโดยตัวเลข GDP ไตรมาสที่ 4 ของไทยซึ่งเติบโต 2.5% year on year อันนี้เนี่ยสูงกว่าที่ฝ่ายวิจัยแล้วก็ consensus คาดการณ์ที่ 1.4% year on year อย่างมีนัยยะสำคัญนะครับหนุนโดย การลงทุนแล้วก็การใช้จ่ายภาครัฐที่แข็งแกร่งกว่าคาดนะครับในขณะที่รัฐบาลเนี่ยตั้งเป้าหนุนการลงทุนแล้วก็ FDI ต่อเนื่องทั้งในปีนี้แล้วก็ปี 2570 นะครับสำหรับอีกประเด็นหนึ่งเนี่ยก็แน่นอนนะครับหุ้นเดลต้าเนี่ยยังคงมีบทบาทนะครับราคาหุ้นเนี่ยปรับขึ้น 2.31% นะครับก็หนุนดัชนี 4.9 จุดถ้าตัดเดลต้าออกเนี่ยตลาดก็ค่อนข้าง sideway นะครับสำหรับเมื่อวานนี้ในขณะที่นักลงทุนสถาบันในประเทศเนี่ยเริ่มมีสายของการปรับพอร์ตนะครับหลังจากที่ตลาดเนี่ยรับรู้ประเด็นบวกในเรื่องของการเมืองภายในประเทศไปแล้วเนี่ยค่อนข้างมากนะครับ สำหรับมุมมอง SET Index ในวันนี้มองเป็น sideway นะครับประเด็นการลงทุนเนี่ยตลาดการเงินสหรัฐเนี่ยปิดทำการเนื่องในวันประธานาธิบดีหรือว่า President Day นะครับ ในขณะที่นักลงทุนติดตามสถานการณ์ภูมิรัฐศาสตร์ซึ่งจะมีการเจรจาระหว่างสหรัฐและอิหร่านแล้วก็อีก meeting หนึ่งเนี่ยก็จะมีเรื่องของสหรัฐยูเครนรัสเซียด้วยนะครับถ้าเกิดว่าประเด็นข่าวเหล่านี้เนี่ยออกมาในเชิงบวกเนี่ยก็อาจจะทำให้ราคาน้ำมันเนี่ยมีการปรับฐานลงมาได้เช่นเดียวกันอันนี้ต้องติดตามนะครับส่วนในเรื่องของการเมืองเนี่ยก็เรื่องของการจัดตั้งรัฐบาลผสมนะครับหลังจากที่เมื่อวานนี้เนี่ยหัวหน้าพรรคกล้าธรรมนะครับคุณธรรมนัสเนี่ยชี้ว่าจะมีความชัดเจนของแนวทางการร่วมรัฐบาลเนี่ยในวันที่ 19 กุมภาพันธ์นี้นะครับซึ่งถ้าหากพรรคกล้าธรรมเนี่ยเข้าร่วมรัฐบาลนะครับจำนวนเสียงของฝั่งรัฐบาลเนี่ย <coughs> จะขึ้นไปแถวๆ350นะครับก็จะเป็นสัญญาณบวกต่อเสถียรภาพแล้วก็แนวทางการออกนโยบายเศรษฐกิจแล้วก็สังคมในระยะถัดไปนะครับ ในวันนี้เนี่ยคุณสุโชติยังติดภารกิจอยู่นะครับวันนี้ผมขออนุญาต brief แทนอีกวันหนึ่งนะครับหุ้นแนะนำ หุ้นเด่นวันนี้มี3ตัวนะครับตัวแรกคือตัว BDMS นะครับ แนวรับ 21.4 แนวต้าน 22 ถึง 22.6 นะครับถ้าผ่านไปได้เนี่ยมองถัดไป 23 แล้วก็ trailing stop 20.8 นะครับ กำไรปกติของ BDMS เนี่ยเราประเมินไว้ที่ 4,200 ล้านนะครับ แล้วก็แนวโน้มปี 59 ปี 69 น่าจะกลับมาโต 10% นะครับคืองบระยะสั้นเนี่ยอาจจะไม่ได้ดีมาก แต่ว่าปีนี้โตดีนะครับแล้วก็ Fund Flow เนี่ยช่วงนี้ดูดีขึ้นเนี่ย BDMS เป็นหุ้นใหญ่ตัวหนึ่งที่ยัง laggard อยู่ก็น่าจะเป็นตัวที่ได้รับประโยชน์จาก Fund Flow ไม่มากก็น้อยนะครับตัวที่2เนี่ยแนะนำต่อเนื่องจากเมื่อวาน คือตัว Atlas นะครับ แนวรับ 1.83 นะครับแนวต้าน 1.9 ถึง 1.99 ถ้าผ่านไปได้เนี่ยมอง 2.16 แล้วก็ stop loss 1.74 นะครับอย่างที่เกริ่นไปเมื่อวานนะครับกำไรไตรมาส 4 เนี่ย น่าจะโตทั้ง year on year แล้วก็ Q1Q นะครับจากการขยายโรงบรรจุ LPG แล้วก็ร้านแก๊สรวมทั้ง High Season ในไตรมาส 4 แล้วก็แนวโน้มการท่องเที่ยวการ demand การใช้แก๊สที่ยังโตต่อเนื่องในปีนี้ด้วยนะครับ ถัดไปคือตัว EGCO นะครับอันนี้ก็ต่อเนื่องจากเมื่อวานนะครับเรามองว่าถ้าเกิดราคาหุ้นเนี่ยมีถอยลงมาตามมุมมองระยะสั้นที่ไตรมาส 4 อาจจะขาดทุนเนี่ยก็เป็นโอกาสในการเข้าเก็งกำไรนะครับเนื่องจากว่าฐานที่ต่ำเนี่ยจะทำให้กำไรปีนี้เนี่ยกลับมาโต 50% year on year แนวรับ 122 แนวต้าน 126 ถึง 128.5 ถัดไป 135 แล้วก็ stop loss 119 นะครับ เช่นเคยนะครับ ก่อนที่จะไปยังคุณเบธนทรเนี่ยผมขออนุญาตสรุปในส่วนของหุ้นเดิมที่ทางคุณสุโชติเคยแนะนำมาก่อนหน้านะครับ ตัวที่แนะนำให้ let profit run นะครับโดยต้องมีจุด stop นะครับคือตัวไทยออยล์ Stecon CPN Com7 ปตท เอราวัณ WHA KTC พวกนี้ยังดูดีทั้งสิ้นนะครับส่วนหุ้นตัวอื่นๆนะครับผมเลือกมา brief เป็นบางตัวที่ราคาหุ้นดูแล้วมีความ pattern น่าสนใจนะครับตัว PTG นะครับแนวรับ 9.1 แนวต้าน 9.3 ถึง 9.5 นะครับ Trailing Stop 8.75 Land and House นะครับรับ 4.36 ต้าน 4.5 ถึง 4.7 Trailing Stop 4.3 Centel นะครับรับ 37.5 แนวต้าน 39 ถึง 41 Stop 36.75 ตัว CPO นะครับแนวรับ 48.5 แนวต้าน 51 ถึง 53 Trailing Stop 47.75 นะครับ ถัดไปนะครับตัวคาราบาวนะครับแนวรับ 46 แนวต้าน 48 ถึง 49 Trailing Stop 46 บีกริมแนวรับ 15 บาท แนวต้าน 15.5 ถึง 16 Trailing Stop 14.4 โอสถสภารับ 18.1 ต้าน 18.7 ถึง 19.3 แล้วก็ Stop Loss 17.9 นะครับ ในส่วนถัดไปนะครับพบกับคุณเบธนทรในส่วนของ Technical Analysis นะครับ
ครับสวัสดีครับก็มาต่อที่ภาพรวมทางด้านเทคนิคนะครับก็เมื่อวานนี้นะครับตลาดก็มีการปรับขึ้นต่อนะครับก็ขึ้นไป test บริเวณ 1445 แต่ก็ยังไม่สามารถปิดข้ามได้นะครับก็ทำให้เมื่อวานนี้นะครับปิดบวกไปราวๆสัก 7 จุด หรือว่าบวกไป 0.54% นะครับปิดที่บริเวณ 1,438 นะครับด้วยมูลค่าการซื้อขายนะครับอยู่ที่ 5.1 หมื่นล้านบาทนะครับแรงซื้อหลักเลยนะครับมาจากกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์นะครับกลุ่มธนาคารพาณิชย์นะครับแล้วก็กลุ่มพลังงานโดยระหว่างวันก็มีการย่อทำ low บริเวณ 1432 นะครับแล้วก็ขึ้นทำ high บริเวณ 1447 นะครับต้องบอกว่าเมื่อวานนี้นะครับตัวดัชนีก็มีการปรับเร่งขึ้นในรอบเช้าก่อนที่จะมีการตีกลับลงมานะครับหลังที่ขึ้นไป test บริเวณ 1445 1450 โซนนั้นนะครับซึ่งเป็นจุดที่ค่อนข้างมีนัยสำคัญเป็นแนวต้านตั้งแต่ช่วงสัปดาห์ที่แล้วนะครับที่ทางหลักนะครับยังคงมองว่าเป็นลักษณะของการแกว่งขึ้นตามกรอบของตัว Up Trend ในแนวโน้มย่อย เพราะว่าเราจะเห็นได้ว่าในช่วงก่อนหน้านี้นะครับที่เป็นภาพของการแกว่งพักตัวรูปแบบของตัว Rectangle เนี่ย ตรงนั้นเนี่ยเราสามารถข้ามผ่านไปแล้วนะครับในรอบย่อยๆเนี่ยคงเป็นลักษณะของการแกว่งขึ้นต่อ Up Trend ขึ้นไป โดยจุดสำคัญนะครับที่เราเตือนไว้เสมอนะครับบริเวณ 1445 ตรงนี้ต้องข้ามให้ได้นะครับถ้าไม่สามารถข้ามได้เนี่ยก็มีโอกาสที่จะ แกว่งพักตัวลงมานะครับถามว่า downside อยู่ตรงไหนนะครับก็ถ้าเราไปดูพฤติกรรมย้อนหลังนะครับที่ เมื่อไหร่ก็ตามที่ตลาดมีการปรับฐานลงมาเนี่ยค่าเฉลี่ย 5 วันนะครับก็เป็น ถือว่าเป็นแนวรับที่ค่อนข้าง support อยู่หลาย ๆ ครั้งที่ลงมาแล้วก็ดีดกลับขึ้นไปนะครับบริเวณ 1422 1430 โซนนั้นนะครับดังนั้นเรามองว่าบริเวณดังกล่าวเนี่ยก็เป็นจังหวะในการเข้าซื้อกลับถ้าหากตลาดมีการย่อตัวลงมานะครับโดยแนวต้านเนี่ยมองไว้ที่บริเวณ 1445 เป็นจุดสำคัญ แล้วก็ถ้าหากผ่านไปได้อีกเนี่ยก็มี upside ถัดไปรอทดสอบบริเวณ 145 1455 นะครับก็สำหรับหุ้นแนะนำนะครับตัวแรกนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับเราเลือกเป็นตัว AAV นะครับกลับมาให้คำแนะนำอีกครั้งหนึ่งนะครับ AAV เนี่ยช่วงก่อนหน้านี้เป็นลักษณะของการพักตัวนะครับแต่ว่าการพักตัวตรงนี้เนี่ยเราคิดว่าช่วงก่อนหน้าผ่านจุดต่ำสุดไปแล้วนะครับเพราะว่าเขามีการเบรกกรอบบนนะครับของรูปแบบตัว Downtrend Channel ขึ้นไปนะครับแล้วก็ในรอบราคามีการเร่งตัวจากตัว RSI ที่เร่งเหนือระดับ 50 ขึ้นมาผมคิดว่าจุดสำคัญในรอบนี้เนี่ยตัว AAV ต้องรีบเร่งข้ามบริเวณ1.34 บาทให้ได้ หรือว่าเส้นค่าเฉลี่ย 200 วัน ถ้ามีการเร่งข้ามไปเนี่ยผมว่า upside เปิดละนะครับ คำแนะนำนะครับถ้ามีการย่อระหว่างวันบริเวณ1.25 บาท 1.27 บาทผมว่าสะสมได้แนวต้านมองไว้ที่1.34 บาทถึง1.42 บาทนะครับกรณีผิดทางเราให้จุด cut loss ไว้ที่1.22 บาท ส่วนตัวถัดมาเราเลือกเป็นตัว BDMS นะครับ BDMS เนี่ยต้องบอกว่าใน ภาพรวมทางเทคนิคเนี่ยผมคิดว่าผ่านจุดต่ำสุดไปแล้วนะครับเพราะว่าถ้าเราดูการฟอร์มตัวของ pattern เนี่ยราคามีการข้ามกรอบบนของรูปแบบ falling wedge ขึ้นไปพร้อมทั้งฐานราคาเริ่มมีการยกขึ้นต่อเนื่องรอบล่าสุดนะครับลงมาแตะค่าเฉลี่ย200วันแล้วก็มีการดึงกลับได้มาค่อนข้างดีเลยนะครับพร้อมทั้งตัว MACD เนี่ยมีการหนุนโมเมนตัมขึ้นมานะครับมีการยืนเหนือแกนศูนย์ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับพร้อมทั้ง volume เนี่ยเข้ามาค่อนข้างสูงกว่าค่าเฉลี่ยด้วยนะครับระหว่างวันนะครับถ้ายังมีการย่อมาที่บริเวณ 21.5 ถึง 21.7 ผมว่าสะสมได้แนวต้านมองไว้ที่ 23 ถึง 23.8 กรณีผิดทางเราให้จุด cut loss ไว้ที่ 20.7 นะครับส่วนตัวพอร์ตเทคนิคนะครับเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันต่อนะครับตัวสวัสด์ถือต่อต้นทุนนะครับ 28.50 นะครับแนวต้าน 30.5 31 บาท stop loss อยู่ที่ 17 บาทนะครับ ถัดมาเป็นตัวของ CPAXT นะครับถือต่อต้นทุน 16.4 แนวต้าน 17.6 18.2 นะครับ stop loss 15.7 ซิดนะครับถือต่อต้นทุน 21.4 แนวต้าน 22.2 23 บาท stop loss 20 บาทนะครับตัวถัดมาเป็นตัว Tasco ถือต่อต้นทุน 14.40 บาทแนวต้าน 15 บาท 30 15 บาท 70 stop loss อยู่ที่ 13.9 นะครับ Home Pro ถือต่อต้นทุน 7 บาทแนวต้าน 7 บาท 60 8 บาทนะครับ stop loss 6 บาท 65 Synnex นะครับถือต่อต้นทุน 10 บาท 60 แนวต้าน 11 บาท 20 11 บาท 90 stop loss 10 บาท 10 ดูโฮมนะครับต้นทุน 396 ถือต่อแนวต้าน 4 บาท 18 4 บาท 36 stop loss 3 บาท 80 นะครับสุดท้ายตัวของ ITC นะครับเราขายกำไรไปที่บริเวณ 17 บาทนะครับก็สำหรับภาพรวมเทคนิคมีเท่านี้ครับเดี๋ยวเชิญพบกับคุณอรลักษณ์กับพาตาสานุพันธ์ครับ
สวัสดีค่ะ มาเข้าสู่ส่วนของตราสารอนุพันธ์นะคะ มาดูตัวแรก SET 50 Index Future เมื่อวานนี้ดาวโจนส์นะคะ แล้วก็น้ำมัน WTI ปิดทำการนะคะ เนื่องในวันประธานาธิบดี ขณะที่ในส่วนปัจจัยในประเทศนะคะ สภาพัฒน์เปิดเผย GDP ประจำไตรมาส 4 นะคะ ก็ขยายตัว 2.5% ดีกว่าตลาดคาดนะคะที่ 1.3% แล้วก็นักเศรษฐศาสตร์ KGI คาดที่ 1.4% นอกจากนี้นะคะ สภาพัฒน์ได้ปรับคาดการณ์ GDP ปีนี้เป็นโต 1.5 ถึง 2.5 นะคะ จากเดิม 1.2 ถึง 2.2 ก็ดีขึ้นนะคะ ส่วน ความเห็นของฟิวเจอร์นะคะระยะกลางยังคงมองแกว่งขึ้นนะคะ ช่วงสั้นเป็นลบมากขึ้นหลังจากหลุดต่ำกว่า 965 ลงมา ก็ประเมินแนวรับช่วงสั้น 954 ถ้ายืนได้ตรงนี้ก็มีลุ้นเด้งไปแนวต้าน 965 แนะนำเปิด long ที่ 954 แล้วก็ปิดสถานะ 965 973 ให้จุด stop loss ที่ 949 ส่วนกลยุทธ์ trading สั้นๆในวันนะคะคาดว่าวันนี้น่าจะเป็นลักษณะแกว่งตัวแนะนำรอย่อมาที่แนวรับ 957 แล้วเปิด long นะคะ แล้วก็ปิดสถานะแนวต้าน 962 967 ให้จุด stop loss 952 ค่ะ ตัวถัดไปนะคะเป็นทองคำภาพเป็นลักษณะชะลอลงมานะคะ ก็นะล่าสุดมาอยู่แถว 4960 ในส่วนที่ทางดอลลาร์ก็เริ่มกลับมาแข็งค่าขึ้นนะคะ bond yield ก็ปรับลดลงเล็กน้อย แต่ถ้าดูจากดัชนี ถ้าดูจากทิศทางดอลลาร์แล้วก็บาทนะคะ ก็อ่อนค่าลงมาอยู่ 31.15 ตรงนี้ก็จะทำให้ทองในประเทศอาจจะขึ้นได้แรงกว่าในส่วนทองโลก แนะนำเปิด long แนะนำเปิด short ในช่วงเด้งขึ้นไปแนวต้านนะคะ ในส่วนของ Gold Online GOH26 แนะนำเปิด short ที่ 5045 แล้วก็ปิดสถานะแนวต้านแนวรับ 4980 4910 ให้จุด stop loss นะคะที่ 5075 ส่วนคนที่ได้เปิด short ไว้ตั้งแต่วันศุกร์นะคะ 5073 ก็เมื่อวานนี้ลงถึงแนวรับนะคะ 5031 ก็อาจจะได้ปิดไป ในส่วน Gold Future 10 บาทเช่นกันนะคะแนะนำเปิด short ก่อนในช่วงที่เด้งขึ้นไปแนวต้าน โดยแนะนำเปิด short ที่ 74,330 แล้วก็ปิดสถานะแนวรับ 73,370 72,330 ให้จุด stop loss นะคะ ถ้าทะลุเหนือกว่า 74,770 สำหรับคนที่ได้เปิด short ไว้ตั้งแต่วันศุกร์นะคะ 74,500 ก็อาจจะได้ปิดสถานะไปที่ 73,800 ก็คงจบรายการรู้ทันหุ้นวันนี้เพียงเท่านี้ค่ะ